สวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำผลงานนิดนึงนะครับผม สามเล่มนี้ก็เพิ่งเก็บ เก็บงานเสร็จสดๆร้อนๆนะครับเมื่อกี้เอง ก็เป็นรุ่นมินิชายธงนะครับใบสามนิ้ว ตัวนี้เป็นสเตนเลส สี่สองศูนย์ เจ สอง นะครับ สำหรับทำมีดโดยเฉพาะนะครับ <coughs> อ่ะมาดูถึงเทียเล่มนะครับ ตัวใบเหมือนกันนะครับ ตัวใบเหมือนกัน เก็บงานเหมือนกัน แตกต่างนะครับ ตรงที่อารมณ์ของงานด้ามนะครับ อันนี้ก็ต่อไม้ต่อเขาให้นะครับ อ่าตัวนี้ท้ายด้ามเป็นไม้สาทรนะครับ ลายเขาจะสวยๆหน่อย อันนี้เป็นเขากวางนะครับเขากวางเลี้ยงนะครับ ต่อมา ก็แทรกไม้เขากวางนะครับ ส่วน ท้ายด้ามตัวนี้นะครับ จะปล่อยเป็นฟรีฟอร์ม อันนี้เป็นปุ่มประดูนะครับ จะแปลกๆตาหน่อย นะครับ อ่าอีกอันนึง อีกเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ท้ายด้ามจะเป็นเขากวาง นะครับ ก็เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก <coughs> ใบสามนิ้ว ใช้งานจิบปาถะได้นะครับ แล่ปาดตัดเฉือนนะครับ เล็กๆนะครับ สวยงาม โอเคครับผม ขอบคุณครับ